สวัสดีครับ จริงๆในช่อง SUPERTOMMO เนี่ยถ้าเจอกับพงส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิดีโอรีวิวใช่ไหมแต่ว่าวันนี้พงคิดว่าในเมื่อมันเกิดสถานการณ์ที่หลายๆคนออกไปไหนไม่ได้พงก็เลยคิดว่าพงมาทำคอนเทนต์สอนตัดวิดีโอดีกว่าแต่ว่าตัวพงเองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแล้วก็ประสบการณ์อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เริ่มเล่าแบบนี้ดีกว่าครับคือตัวพงเองเนี่ยเริ่มมาทำ YouTube ได้ประมาณ2ปี2 ปีเนี้ยพงเรียนรู้ใหม่ทุกอย่างเพราะว่าไม่เคยมีพื้นฐานเลยไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอใช้โปรแกรมตัดต่อปรับนู่นปรับนี่ในโปรแกรมเพราะฉะนั้นพงคิดว่าถ้าพงทำเองได้หมายความว่าจริงๆแล้วพงใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนมั้งพงก็ได้วิดีโออันแรกออกมาละแม้ว่าคุณภาพมันจะไม่ได้ดีเท่ากับปัจจุบันแต่ว่า ถ้า 3-4 เดือนพงทำได้โดยการหาความรู้หาข้อมูลเองทุกอย่างแล้วก็เอามาประกอบกันเป็นวิดีโอให้คนทั่วไปเข้ามาดูพงใน YouTube ได้พงเชื่อว่าตอนนี้คนที่กำลังอยากจะเรียนรู้วิธีตัดต่อแล้วเข้ามาดูวิดีโอของพงก็น่าจะทำวิดีโอออกมาได้ไม่ยากเหมือนกัน ทีนี้ขั้นตอนการทำวิดีโอเนี่ยเราก็ต้องมีกล้องก่อนสักตัวหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้ก็แนะนำให้ถ่ายแค่ Full HD แล้วกันครับเพราะว่าถ้าเป็น 4K เนี่ยมันก็จะกินทรัพยากรเครื่องรวมทั้งแบบหน่วยความจำในเครื่องด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งคอมพิวเตอร์เองหรือจะเป็น iPad เองเนี่ยมันก็ต้องใช้พวกความจุความจำที่มันเยอะขึ้นมันก็มีราคาสูงหน่อยทีนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มีกล้องสำหรับอัดวิดีโอพวก mirrorless อาจจะเป็นแค่ mirrorless ก็ได้นะหรือ compact กล้อง compact เล็กๆก็ได้แนะนำว่าให้ลองฝึกโดยการใช้มือถือไปก่อนก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราจะได้ภาพออกมาเนี่ยมันฝึกจากกล้องอะไรก็ได้ครับตัวกล้องเนี่ยมันก็จะมีผลกับแค่คุณภาพของไฟล์ที่ออกมาว่าไฟล์ออกมาดีไฟล์ออกมาสวยแต่ว่าเรื่องมุมมองเรื่องอารมณ์ของภาพอย่างเงี้ยผมว่าเริ่มฝึกจากสมาร์ทโฟนก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ยการอัดวิดีโอเนี่ยเรื่องแสงเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะแต่ว่าเรื่องการจัดแสงอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเอาไว้คุยกันอีกทีนึงละกันทั้งเรื่องการจัดแสงเรื่องการตั้งค่ากล้องแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่คนมักจะไม่ได้คำนึงถึงเลยก็คือเรื่องของเสียงเสียงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเท่ากับภาพเลยลองนึกดูว่าถ้าเกิดว่าเราปิดภาพทิ้งเป็นภาพสีดำหมดเลยนะแล้วเราฟังแต่เสียงบางทีเราอาจจะจินตนาการถึงภาพออกก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมว่าจริงๆเรื่องเสียงเนี่ยมันสำคัญเท่ากับภาพทีนี้เรื่องเสียงเนี่ยทำยังไงให้เสียงคุณภาพดีแน่นอนว่าพวกไมโครโฟนที่ติดมากับตัวมือถือเองหรือว่าติดมากับตัวกล้องเองเนี่ยคุณภาพมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่แล้วก็เรื่องเสียงเนี่ยเป็นอะไรที่มันจัดการยากมากเลยนะเราอาจจะลงทุนซื้อไมโครโฟนสัก 200-300 บาทในราคาแบบตัวเริ่มต้นมาใช้ก่อนก็ได้นะหลังจากนั้นถ้าเกิดคิดว่าไมโครโฟนตัวเนี้ยมันไม่ตอบโจทย์เราแล้วค่อยไปขยับซื้อไมโครโฟนที่ เฉพาะทางมากขึ้นที่มีคุณภาพที่มีราคาสูงขึ้นอันนี้ก็ค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นองค์ประกอบที่อาจจะต้องใช้ประสบการณ์กันสักเยอะหน่อยแต่ว่าเรื่องตัดวิดีโอเนี่ยผมว่ามันสอนกันได้แล้วก็ทำได้ตอนนี้เลยคือจริงๆอุปกรณ์ในการตัดต่อวิดีโอ ก็บางคนอาจจะใช้ Windows บางคนอาจจะใช้ Mac เนาะแต่ว่าวันนี้ที่พงจะสอนใช้ก็คือใช้ iPad ตัวนี้นี่แหละ แล้วแอปพลิเคชันที่พงจะใช้สอนใน iPad ก็ชื่อว่า LumaFusion ผมว่ามันเป็นแอปที่ใช้งานง่าย แล้วก็ได้งานออกมามีคุณภาพดีเลยนะ แต่ทีนี้ถ้าใครยังไม่มีแอปตัวนี้ก็อาจจะลองใช้ iMovie ตัดไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าอยากจะฝึกทำจริงจังเนี่ย พงแนะนำให้ซื้อไปเลยก็ได้ ราคาอยู่ที่ประมาณ 699 ถึง 1,099 บาท มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงหน่อยนะ ก็หาช่วงดีๆ กดซื้อเอาละกัน ทีนี้ถามว่าราคาเนี้ยแพงไหมสำหรับโปรแกรมตัดวิดีโอผมว่าไม่แพงเลย ถ้าเราไปดูการ subscription ของตัว Premiere Pro ของ Adobe นะ เดือนหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ 700 บาทละ เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อ LumaFusion ได้ในราคาที่ 699 บาทเนี่ย ก็หมายความว่าเหมือนเราจ่าย subscription ตัว Premiere Pro แค่เดือนเดียวเอง ทีนี้ถ้าใครมีโปรแกรมนี้อยู่แล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ พอเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยหน้าต่างจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนเนาะ ส่วนแรกที่พงอยากจะพูดถึงก็คือด้านซ้ายมือข้างบน ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราเอาไว้จัดการไฟล์ต่างๆ ถ้าเราลองไปคลิกที่รูปด้านซ้ายมือด้านบนสุด มันจะเขียนว่า source ใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัวเลือกให้เราเลือกเลย Photo อันนี้มันคือตัวแอป Photo ใน iPhone หรือว่าใน iPad ของเราเลย อะไรที่อยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือวิดีโอ เราสามารถเอาไปใช้ตัดต่อลงใน LumaFusion ได้ทั้งหมดพอกด Photo เข้ามาเนี่ย มันก็จะมีโฟลเดอร์แบ่งย่อยไว้ ถ้าเกิดเราเลือก All Photo and Video มันก็จะเหมือนกับที่ผมเปิดเมื่อกี้ขึ้นมาให้ดูเลย ทีนี้ตัวไฟล์ตัวนี้ก็คือแอปไฟล์ของเราเลยครับ ที่เอาไว้เก็บไฟล์ต่างๆ เอาไว้ manage ไฟล์ต่างๆของ Apple นั่นก็หมายความว่าถ้าเรามีรูปวิดีโอหรือเพลงอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเอามาใส่แอปไฟล์ตัวนี้เราก็สามารถที่จะดึงเข้ามาในแอป LumaFusion ได้ อย่างอันนี้ครับพงลองเปิด on my iPad ดู จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ที่เป็นจากแอป LumaFusion มีแอปจาก Number แต่ว่าจะมีไฟล์อยู่ด้านบนสุดชื่อ Campet Rini อันนี้เป็นไฟล์เพลงที่พงลองโหลดมาจากตัวเบราว์เซอร์ Safari ของตัว iPad เลยนะ แล้วพงก็ลองดูว่าพงจะเอาไฟล์นั้นน่ะเข้ามาที่ LumaFusion ได้ไหม สรุปมันก็คือได้นะครับ คือพงหาทางยัดไฟล์ที่โหลดมาจาก Safari อ่ะให้มันลงในไฟล์ แล้วผมก็สามารถที่จะดึงเพลงนี้เข้ามาใช้ตัดต่อใน LumaFusion ได้ด้วย อย่างต่อไปนะครับก็จะเป็น Import เนี่ยอันนี้เราไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆมันก็คือไฟล์ที่เรา Import มาเพื่อตัดต่อวิดีโอตรงนี้แหละ แล้วทีนี้มีอีก 2 ตัวก็คือ Title กับ Transition Title กับ Transition อันนี้มันจะเป็นพวกเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่ทำให้วิดีโอของเรามันน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งอันนี้ผมเข้าใจว่าถ้าเราไปหาซื้อพวก Title หรือว่า Transition สวยๆ เอามาใส่ เราก็จะสามารถทำวิดีโอที่มันดูดีขึ้นมาได้ แต่ว่าจริงๆ แล้วตรงนี้มันอาจจะยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดใส่เยอะไปเนี่ยมันก็อาจจะดูรกได้ สุดท้ายก็คือแอป Music ตัวนี้ Music ตัวนี้ครับ มันก็คือแอปพลิเคชัน Music ที่เราใช้ฟังเพลงใน iPhone ใน iPad นี่แหละ ทีเนี้ย จาก playlist ของพงด้านขวามือตรงนี้ ถ้าเกิดพงเปิด playlist ด้านซ้ายมาเนี่ย เราก็จะเห็นว่าชื่อมันก็จะเหมือนเหมือนกันเลย ชื่อ playlist เนี่ยมันจะไล่เรียงเหมือนเหมือนกันเลย ยกเว้นบางอันมันอาจจะไม่ได้ถูก sync มานะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเพลงอะไรอยู่ในแอป Music เราก็สามารถดึงเข้ามาที่จะใช้ที่ LumaFusion ได้ด้วย ยกเว้นว่าเป็นเพลงที่เราโหลดมาจาก Apple Music อันนี้ไม่สามารถจะเอามาใช้ได้ เพราะว่าลิขสิทธิ์ของ Apple Music เขาให้เราฟังอย่างเดียว ไม่สามารถที่จะเอามาใช้ตัดต่อวิดีโอได้ ทีนี้จริงๆแล้วอ่ะเพลงที่เขาแจกฟรีสำหรับตัดต่อวิดีโอ YouTube เองก็มีทำ Google เองก็มีทำหรือว่าบางเว็บไซต์เขาก็มีแจกอยู่ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าเพลงพวกนั้นน่ะมันมีตัวเลือกไม่พอหรือคุณภาพดีไม่พอ หรือว่าไม่อยากจะใช้ซ้ำกับใครอะไรเงี้ยครับ ก็ลองหาเว็บไซต์ที่มัน subscription แล้วก็โหลดได้ unlimited ดูก็ได้ อย่างพงเองอย่างเงี้ยครับพงใช้ตัว Epidemics ผมก็ลองโหลดมาเนาะ อย่างโฟลเดอร์เนี่ยครับ Test ANC อันเนี้ยเป็นเพลงที่พงโหลดมาจากเว็บ Epidemics เพราะว่าพง subscription อยู่แล้วที่พูดไปเมื่อกี้แหละ เพลงพวกนี้พงก็จะเอามาใช้ตัดวิดีโอได้ อ่ะ ทีนี้เราจบกันในส่วนของด้านตัวซ้ายบนที่เอาไว้จัดการไฟล์เนาะ ทีนี้เรามาดูด้านขวาดีกว่าครับ ด้านขวาเนี่ยมันเป็นส่วนของการ preview อย่างเช่นถ้าเราเลือกไฟล์นี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ เราก็จะเอาไว้ดูว่าไฟล์วิดีโอที่เราถ่ายมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มันก็จะเอาไว้ preview ประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆมันยังมีประโยชน์อีกอย่างนึงครับ เวลาที่เราตัดต่อวิดีโอแล้วเนี่ยมันก็จะเอาไว้ดูว่าวิดีโอที่เราตัดต่อมาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นมันใช้ preview ทั้งไฟล์ที่เราจะเอาไว้ตัดต่อ เนี่ยครับ เป็นไฟล์ที่เราจะเอาไว้ตัดต่อ หรือถ้าเกิดเรามาคลิกตัววิดีโอของเราเนี่ย มันก็จะเป็นวิดีโอที่เราตัดออกมาแล้วเรียบร้อย โอเค อันนี้เป็นไฟล์ที่ผมตัดเล่นๆเนาะ ทีนี้มาดูส่วนข้างล่างสุดตรงนี้บ้างครับ ตรงนี้เราเรียกว่าโปรเจกต์ โปรเจกต์ตรงนี้มันก็คือโปรเจกต์แต่ละวิดีโอที่เราจะทำการสร้างวิดีโอขึ้นมา อย่างอันนี้ผมมีโปรเจกต์ชื่อ Phuket One Day อยู่ ทีนี้เราลองมาสร้างโปรเจกต์เพื่อจะตัดวิดีโอกันดีกว่าครับ เรามาดูกันที่ปุ่มด้านล่าง ปุ่มที่เป็นเครื่องหมายบวก ผมลองกดดู แล้วก็จะมีคำว่า my project ขึ้นมา ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อได้เลย ผมตั้งชื่อว่า Luma Online แล้วกัน ทีนี้ตั้งชื่อ Luma Online เสร็จ ทีนี้ตรงการตั้งค่า frame rate ตรงเนี้ยครับ เราต้องไปตั้งให้ตรงกับค่าของกล้องที่เราถ่ายเนาะว่าเราถ่ายวิดีโอที่ frame rate เท่าไหร่ ในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบถ่ายที่ 30 หรือว่าค่าจริงๆมันก็คือ 29.97 แล้วทีนี้ Luma Fusion เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ค่อยตั้งค่าอะไรเป็นเท่าไหร่นะครับ ตรงด้านล่างสุดตรงเนี้ยครับ มันก็คือการที่เราจะเอาไว้เซตว่าเราอยากให้วิดีโอของเราเนี่ยมีอัตราส่วนเท่าไหร่เพื่อที่จะออกไปแสดงผล ทีนี้มันมี 16:9 เป็น landscape กับ vertical ด้วย ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วครับว่าจะทำวิดีโอแบบไหน ทีนี้วิดีโอแบบแนวนอนเนี่ยมันได้รับความนิยมมาตลอดเวลาตั้งแต่เมื่อก่อนเลย แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยครับถ้าลองสังเกตดูดีๆนะ ไม่ว่าจะเป็น IG Story หรือจะเป็นแอป TikTok วิดีโอที่เขานิยมกันก็จะเป็นแนวตั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นการที่จะทำวิดีโอแนวตั้งตัวนี้ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย อาจจะเป็นช่องทางใหม่ๆ ให้ใครหลายๆคนเนี่ยเอาไปทำวิดีโอที่มันดีๆ หรืออาจจะเอาไปประกอบอาชีพเป็นช่องทางการหารายได้แบบนึงเลยก็ได้ ทีนี้พงลองทำวิดีโอแบบแนวตั้งแล้วกันครับ พงตั้งขึ้นมา Luma Online แปลว่าตอนนี้เรามี 2 โปรเจกต์แล้วนะ โปรเจกต์แรกก็คือ Phuket One Day แต่เนี้ยพงเก็บไว้มันคือโปรเจกต์เก่าของพง ส่วนโปรเจกต์ใหม่ที่พงกำลังจะสอนเพื่อนๆเนี่ยชื่อว่า Luma Online ทีนี้การที่เราจะสลับโปรเจกต์ทำงาน สมมุติว่าตอนนี้พงตัดวิดีโออยู่ 2 ตัว แล้วอยากจะกลับไปทำตัวเก่า ให้พงกดปุ่มซ้ายมือสุดท้ายที่อยู่ด้านล่างเลย แล้วมันก็จะมีโปรเจกต์ขึ้นมาให้เรา 2 อันละ ทั้ง Luma Online ทั้ง Phuket One Day แถมมีรายละเอียดบอกทางด้านขวามือด้วยนะ ทีนี้ถ้าเรากำหนดค่าเมื่อกี้ผิดไป มันไม่ต้องลบและสร้างใหม่ก็ได้นะครับ เรากดเข้าไปที่ตัวโปรเจกต์ของเรา แล้วดูด้านขวามือล่างสุดเนี่ย มันจะมีรูปเฟืองอยู่ เรากดรูปเฟืองเข้าไป แล้วทีเนี้ยมันก็จะมี frame rate ให้เราเปลี่ยน มีอัตราส่วนให้เราเปลี่ยนอีกเหมือนกัน นี่ผมว่ามันเจ๋งดีนะ นอกนั้นก็ตั้งค่าแค่นี้พอประมาณละกัน คิดว่าน่าจะพอสำหรับคนที่เริ่มทำวิดีโอเริ่มต้นละ ทีนี้ถ้าเกิดใครไม่ชอบรูปแบบการแสดงผลแบบนี้นะ อย่างตรงเนี้ยจะเห็นว่าวิดีโอคงเป็นแนวตั้งใช่ไหม เวลาเห็นจอที่ preview เนี่ยมันอาจจะเล็กไปหน่อย ลองดูปุ่มด้านล่างครับ มันจะมีปุ่มที่เป็นสี่เหลี่ยม 3 อันประกอบกัน ลองกดเข้าไปทีหนึ่ง เราจะเห็นว่ามันมีตัวเลือกอื่น มันคือการปรับรูปแบบการแสดงผล อย่างอันนี้ครับ มันก็อาจจะเหมาะกับการตัดต่อวิดีโอที่เป็นแนวตั้งนะ มันเห็นภาพ preview ใหญ่ดี แต่ว่ามันจะเห็นหน้าไทม์ไลน์ตรงนี้ มันสั้นไปหน่อย ก็ถ้าเกิดทำวิดีโอสั้นๆ มันก็อาจจะโอเค แต่ถ้าทำวิดีโอยาวๆเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยหน่อย ก็แล้วแต่คนถนัดละกัน ทีนี้อย่างพงเองพงถนัดแบบนี้มากที่สุด เพราะว่าไทม์ไลน์มันยาวดี มันทำงานค่อนข้างสะดวก แต่ว่าก็แล้วแต่ใครถนัดแบบไหน ทีนี้เรากลับไปดูที่ตัวโปรเจกต์ Luma Online ของเราดีกว่าครับ อยากให้เข้าใจก่อนว่าการทำวิดีโอเนี่ยส่วนประกอบที่สำคัญประกอบไปด้วย 2 อย่างก็คือภาพแล้วก็เสียง เวลาตัดต่อเนี่ยเราใส่ภาพกับใส่เสียง อาจจะพร้อมกันก็ได้อาจจะแยกกันก็ได้เนาะทีนี้วิดีโอที่เราอัดมาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมีเสียงอยู่แล้ว หรือว่าบางทีถ้าเกิดเราอยากให้วิดีโอมันดูแบบมีอารมณ์แล้วก็ใส่เสียงเพิ่มเข้าไป ทีนี้เรามาลองใส่เสียงใส่ภาพเข้าไปแบบเบสิกก่อน ยังไม่ต้องสนใจเนื้อหา ยังไม่ต้องสนใจนะว่าวิดีโอที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวไหม ใส่ให้เป็นก่อน เริ่มจากด้านซ้ายมือที่เป็นการจัดการไฟล์เนี่ยเราไปเลือกส่วนที่เรามีไฟล์วิดีโออยู่ก่อน ทีนี้เวลาที่เราจะเอาไฟล์มาใส่เนี่ยให้เราจิ้มตัวไฟล์ด้านซ้ายมือค้างไว้ แล้วก็ลากลงมา ปล่อยที่ตัวไทม์ไลน์ด้านล่างของเรา ทีนี้ถ้าเราเลื่อนดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่าวิดีโอของเรามีประมาณนี้ แล้วทีนี้ถ้าเราไม่ได้อยากได้วิดีโอตรงนี้ทั้งหมดล่ะ สมมติว่าวิดีโอมันยาวมากผมลองลบออกไปก่อนนะ ถ้าเวลาลบก็คือจิ้ม แล้วก็กดรูปถังขยะออกไป ทีนี้ผมลองหาไฟล์ยาวๆก่อน โอเค ผมเจอไฟล์แล้วครับ ยาวพอประมาณเลย ก็คืออันนี้ละกัน ไฟล์นี้ยาวทั้งหมด 8.57 วินาที เขามีรายละเอียดบอกไว้นะ 8.57 วินาที ทีนี้ถ้าผมลากลงมาเนี่ย มันก็จะยาวพอสมควรใช่ไหม เราสามารถบีบให้มันถี่ได้นะ เอานิ้วเนี่ยมาถ่างเข้าถ่างออก ดูให้เห็นชัดว่า เผื่อเราอยากทำงานละเอียดนะครับเราก็ถ่างออกมา ทีนี้ถ้าเราไม่อยากได้ยาวขนาดนี้ มันมีวิธีหลายวิธีเลย วิธีแรกถ้าเราลากลงมาแล้วนะครับ เราจิ้มไปทีหนึ่ง ด้านซ้ายกับด้านขวาสุดของคลิปเนี่ยเราจะเห็นลูกศรสามเหลี่ยม ให้เราแปะแล้วก็ลากเลย คลิปมันจะหด มันจะยืดก็แล้วแต่เราเลยครับว่าเราอยากจะได้เท่าไหร่ อันนี้ไม่ยากแล้วเนาะ หรือว่าถ้าสมมุติว่าคลิปมันยาวมาก สมมุติมันยาวแบบ 3 นาทีเลย แล้วเราอยากได้แค่ 3 วินาที หรือว่าเราอยากได้แบบหลาย ๆ ช่วงในนั้นน่ะ มันมีอีกวิธีหนึ่งครับ เราลองจิ้มเข้าไป แล้วดูหน้าพรีวิวด้านขวามือนะ เราจะเห็นกรอบสีเหลืองๆ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา เราอยากได้ไฟล์นี้ตรงไหนเนี่ย เราลากสีเหลืองไปตรงนั้น สมมติตอนนี้พงอยากได้ตรงนี้ให้มันเห็นขอบหน้าต่างนิดนึงพงลากด้านซ้ายมือเนี่ย มาตรงนี้ให้มันเห็นกรอบหน้าต่างเครื่องบินนิดนึง ทีนี้ตอนจบเนี่ย พงอยากได้สักประมาณตรงนี้แล้วกันครับ พงลากกรอบสีเหลืองมาถึงตรงนี้ ทีนี้เราไปดูนะ ตัวคลิปที่เราเลือกไว้ด้านซ้ายเนี่ย จิ้มมาอีกทีมันก็ยังจะเป็นด้านนี้อยู่ แล้วถ้าเกิดเราจิ้มค้าง เราลากลงมา คลิปมันจะมาแค่สั้นๆ วิธีเช็คก็คือ ถ้าเรากลับไปดูด้านซ้ายที่มีไฟล์อยู่เยอะๆเนี่ยครับ เราจะเห็นว่าคลิปที่เราเลือกมาเนี่ย มันจะมีวงเล็บเขียนว่า 2.38 สีฟ้าๆอยู่ แล้วก็มีสีเหลืองขีดเส้นใต้อยู่สั้นๆเล็กๆ นั่นก็หมายความว่าคลิปนี้เราใช้แค่ไฟล์ช่วงสั้นๆตรงนี้เอง ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะได้ช่วงอื่นอีก เราลองมาใช้ช่วงท้ายๆ พงลองเอาประมาณนี้ละกัน พงคลิกค้างแล้วก็ดึงลงมา เห็นไหมครับว่าด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีขีดสีเหลือง2ขีดละ ก็หมายความว่าคลิปนี้เราใช้ช่วงสั้นๆ2ช่วงนี้ ทีนี้ผมขอลบทิ้งไปก่อนก็ใช้กดรูปถังขยะข้างล่างเหมือนเดิมเนาะ ทีนี้เราลองมาดูอีกวิธีแล้วกันครับ เราจิ้มไฟล์ที่เราจะใช้เหมือนเดิมนะ เห็นไหมครับว่ามันยังมีกรอบสีเหลืองอยู่ อันนี้เราจะใช้ไฟล์เต็มทั้งไฟล์เลย จริงๆเราจะเรียกไฟล์วิดีโอที่เราจะเอามาตัดต่อเรียกว่า footage นะ ทีนี้ footage ตัวนี้ครับ เราลากให้เต็ม footage ใช้ทั้ง footage เลย ทีนี้เมื่อกี้เราเอาแบบเดียวกันเลย เราอยากให้เห็นขอบหน้าต่างนิดนึง เราลากมาจนเห็นขอบหน้าต่างใช่ไหมครับ ทีนี้รูปกรรไกรข้างล่างเราจิ้มได้เลย แล้วเราก็ลากไป ถึงตรงนี้สมมุติอยากได้จนถึงตรงนี้เราก็จิ้มกรรไกรอีกทีหนึ่ง footage ของเราเนี่ยตอนนี้ถูกตัดออกไป3ช่วงละ เราไม่อยากได้อันไหนเราก็ลบทิ้งไปเลยเราไม่อยากได้ข้างหน้าจิ้มข้างหน้าทีหนึ่งกดถังขยะหายไปละ ทีนี้เมื่อกี้เราอยากได้ตรงนี้ก็กดที่กรรไกร อยากได้ถึงตรงนี้กดกรรไกรไม่อยากได้ท้ายตัดทิ้ง ทีนี้3ส่วนนี้เมื่อกี้ถ้าเราเอาแบบเมื่อกี้เลยนะคือเราไม่อยากได้ตรงกลางแล้วก็จิ้มตรงกลางแล้วเราก็ตัดทิ้งทีนี้เราอาจจะใช้ผสมกับเทคนิคอื่นก็ได้อย่างเช่นถ้าสมมุติเราเลือกมาแล้วมันสั้นไปเนี่ยครับ เราคิดว่า ด้านหน้าเราอยากให้มันสั้นอีกสักหน่อยเราก็มาลากให้มันหดลงไปตรงนี้ก็ได้ เราก็จะทำงานได้เร็วขึ้นไม่ต้องไปเริ่มใหม่ โอเคทีนี้เวลาจะเช็คไฟล์ก็อาจจะกด play ให้มันวิ่งไปทั้งหมดเต็มๆโอเค อันนี้เราพอที่จะทำเป็นแล้วเนาะทีนี้ใน EP แรกพงว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้ดีกว่าส่วนเทคนิคต่อไปการใช้เครื่องมือต่างๆเพิ่มต่อไปการจัดการเรื่องเสียงการดูเรื่องเสียงหรือว่าการที่เราจะเอา footage หลายๆอันมาประกอบกันเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างทำยังไงมันถึงแสดงผลแบบไหนบ้างเดี๋ยวค่อยๆไปดูใน EP ถัดไปแล้วกันครับยังไง EP แรกขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันแล้วถ้าเกิดใครอยากดูต่อไปกดดู EP ที่2ต่อได้เลยเพราะว่า EP ที่1กับ EP ที่2คงจะลงไว้ต่อกันโอเคเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งครับ